เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bum Simulator part ที่สี่กันแล้วนี่วันนี้เราจะมาสร้างบ้านต่อจากเดิมเลยนะเราจะมาสร้างชั้นสองกันแล้วก็ตอนนี้เราได้ต่อหลังคาเพิ่มมาด้วยนะนี่หลังคามันแบบว่าต่อยาวขึ้นมาอีกสองบล็อกเนี่ยจะได้มีพื้นที่ด้านบนเยอะขึ้นหน่อยเดี๋ยวเราไปสร้างข้างบนกันดีกว่าหรือว่าด้านบนอ่ะเราจะสร้างเป็นแปลงปลูกผักดีกว่านะอยากจะทำแปลงปลูกผักดูเกมนี้มันมีให้ปลูกผักด้วยอ่ะนี่อันเนี้ยแปลงปลูกผักนะมีทั้งหลายแบบเลยด้วยมีเป็นอันเล็กนะแล้วก็มีอันใหญ่อันกลางด้วยอันใหญ่นี่มันสามารถปลูกต้นไม้ได้ด้วยอ่ะต้นไม้นี่มันหามาจากไหนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้นไม้จะหามาจากไหนแต่อันนี้เราน่าจะปลูกได้นะเรามีเมล็ดพืชอยู่เยอะเลยอ่ะเดี๋ยวเราสร้างอันนี้กันมาดีกว่านี่เราจะมาปลูกพืชกันวันนี้เออแป๊บนึงหมุนก่อนหมุนด้านนี้หมุนตรงๆหน่อยเราวางไว้ไหนดีเนี่ยอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะนี่แปะเข้าไปเราจะสร้างมาแบบว่าเยอะๆเลย เว้นหน่อยไหม <laughs> ไม่ให้มันติดกันเกินไปอ่ะเอออย่างนี้แล้วกันนะโอเคสร้างมาเยอะๆเราจะสร้างมาแบบให้มันเต็มแถวหนึ่งเลยนะ วางเข้าไปเลยนี่มันจะพอไหมเนี่ย <laughs> ที่จะพอหรือเปล่าเนี่ยโอเควางไป ปึ๊บโอเคนี่แล้วก็อันสุดท้ายวางเข้าไปเรียบร้อยแป๊บหนึ่งอันนี้มันมันควรจะเว้นไว้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกแล้วกันนี่โอเคเอาอย่างนี้แล้วกันนะมีกี่อันเนี่ยมีมีโคตรเยอะเลยมีหกมีเก้ามีสิบสอง สิบสามมีสิบสามอันแน่เราปลูกผักได้ตั้งสิบสามอันเลยนะนี่เรามีเยอะเลยเดี๋ยวเราไปเอาเมล็ดก่อนเรามีเมล็ดอยู่ในบ้านเต็มไปหมดเลยนะเราจำได้ว่าเราเก็บไว้นี่อันนี้เมล็ดเอาออกมาให้หมดเลยออกมาทุกต้นเลยครับนี่เอามาเราจำได้ว่าเรามีปุ๋ยด้วยนะมีปุ๋ยเหมือนกันนี่อันนี้มีปุ๋ยด้วยนี่หกสิบเก้าอันเลยมีปุ๋ยโคตรเยอะเลยนะโอเคได้มาครบแล้วเดี๋ยวขึ้นไปสร้างกันดีกว่าปลูกผักปลูกผักเฮ้ยแป๊บหนึ่งลืมลืมไปว่ามันต้องเอาออกมาจากรถเข็นก่อนแล้วปลูกอันนี้ก่อนไหม cucumber เนี่ยมีตั้งเก้าอันเลยนะปลูก cucumber ก่อนแล้วกันเป็นแตงกวาเอาไปปลูกก่อน ใส่เข้าไปหรือเปล่าอ่ะเอออ๋อนี่โอเคกดใส่เข้าไปได้นะอุ้ยโตแล้วเหรอ โตไวจังใส่เข้าไปให้หมดเลยอ่ะ ใส่ไปทั้งแถวเลยนี่โอเค โตนานไหมเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่นะใช้เวลานานอยู่แต่มันกดใส่ปุ๊บมันกลายเป็นครึ่งรอดเลยโอเคเอาอันอื่นมาปลูกต่อด้วยจะปลูกให้หมดเลยวันนี้เรามาเป็นชาวสวนกันดีกว่าเดี๋ยวเราเอาอะไรปลูกอีกดีเนี่ยอันนี้ไหม eggplant เป็นแบบมะเขือม่วงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้น่าจะมะเขือม่วงนะเอออันนี้อ่ะใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บแล้วว่าเราต้องสร้างหีบไว้ด้านบนด้วยนะไม่งั้นเราจะเก็บของยากมากเลยต้องลงแบบขึ้นลงขึ้นลงอ่ะสร้างหีบแล้วกันนะสร้างหีบเพิ่มด้วยเออวางไว้ไหนดีหีบเราวางไว้นี่ไหมวางไว้ใกล้ๆแปลงผักเลยนะนี่วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันวางเข้าไปนี่วางสักสองหีบแล้วกันปึ๊บโอเค เอาไว้เก็บผักก็ได้นะหีบนี้ผักเรายังไม่โตเลยตอนนี้ แล้วว่าเดี๋ยวเราเอาปุ๋ยมาใส่ไหมเรามีปุ๋ยอ่ะปุ๋ยเราเยอะด้วยเอามาใส่เลยปุ๋ยใส่แล้วน่าจะโตเลยปะอันเนี้ยอันเนี้ยมันคือปุ๋ยอ่ะมันจะช่วยทำให้พืชโตเร็วขึ้นนะโอเคลองไปใส่แล้วกันใส่แล้วโตเลยหรือเปล่าเนี่ยลองใส่ก่อน ปึ๊บอ๋อมันใส่แล้วมันเพิ่มรอดนะใส่ให้พืชโตไวๆหน่อยอ่ะ ปึ๊บโอเคเอานี้เก็บด้วยโยนเก็บเข้าไปแล้วก็เมล็ดพืชเก็บไป ด้วย
When was the last time you ate?
เออเราย้าย เมล็ดพืชมาไว้ด้านบนก็ได้นะย้ายขึ้นมาด้านบนให้หมดเลยมันจะได้แบบไม่รกหีบด้านล่างนะแล้วก็จะได้ปลูกง่ายๆด้วยอ่ะย้ายขึ้นมาให้หมดเลยเราจะได้ไม่ลงบ่อยๆ <laughs> ขี้เกียจเดินลงบ่อยๆนะเนี่ยอ่ะใส่เข้าไปแล้วก็มีอีกหีบด้วยเมล็ดพืชเราเยอะมากเลยเก็บมาเยอะมากเลยนะ หีบนี้ก็มีเหมือนกันมีสองอันโอเคเรียบร้อยเดินขึ้นลงบ้านไม่หยุดเลยนะเราเนี่ย <laughs> พอดีว่าของมันเยอะนะอันนี้อ่ะเก็บไปเอ้าอันนี้เต็มแล้วอะเก็บอีกหีบหนึ่งก็ได้นะ โอเคเก็บไปเมื่อกี้เสียงอะไรเอาพืชโตแล้วเหรอ พืชโตแล้วอันนี้เก็บได้ป่ะ อ๋อนี่ไงเก็บได้เอาแล้วทำไมเก็บมันไม่เข้าตัวเนี่ยมันมาปักอยู่ด้านหลังเฉยเลย ขายได้เท่าไหร่อะผักอะลองเก็บเข้าหีบก่อน ขายได้เอ้ยเอ้าหล่นลืมไปว่าหีบเต็ม <laughs> ผักหล่นเลยนี่เก็บก่อนเก็บ cucumber สี่อันได้ตั้งสี่อันเลยนะลองเก็บเข้ารถเข็นดิราคาเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งจุดห้าแปด เหรียญเลยนะจริงๆเราปลูกผักขายก็ได้เนี่ยมันขายแพงเหมือนกันนะเราปลูกแค่เมล็ดเดียวมันได้ตั้งสี่อันอ่ะแปลว่ามันขายได้ตั้งหกบาทไงหนึ่งเมล็ดเท่ากับหกบาทโอ้โหอย่างนี้รวยรวยแน่นอนเก็บก่อนเก็บพวกนี้ก่อน นี่เก็บไว้ในนี้แล้วกันผักเราเก็บไว้ในนี้ให้หมดเลยต้องมานั่งโยนทีละอันด้วยนะเนี่ยโอ้โหนี่เก็บเข้าไปเก็บเข้าไปให้หมดตอนนี้เราหิวข้าวแล้วนะเนี่ยตัวเราเริ่มหิวข้าวแล้ว นี่เก็บมาอันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย
Remember to keep yourself hydrated.
มันบอกราคาเอ้ยอันนี้ได้แปดเลยเหรอต้นเดียวได้แปดอันแน่อันนี้ได้เยอะมากเลยอะเนี่ยเมล็ดเดียวได้ตั้งแปดอันได้โคตรเยอะเลยนะได้ตั้งแปดอันแน่อุ้ยเอาเต็มแล้วอ่ะหีบเต็มแล้วมันขายได้อันเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ไม่บอกด้วยนะสงสัยต้องเอาไว้ที่รถเข็นเท่านั้นถึงจะบอกราคารถเข็นเพื่อนขอดูราคาหน่อยสิเช็คราคาหน่อยอันละ หนึ่งจุดสี่เจ็ด เหรียญแน่แล้วมันได้เยอะด้วยนะแปลว่าปลูกมะเขือม่วงขายนี่น่าจะราคาดีมากเลยของดีนะเนี่ยปลูกแล้วขายนี่รวยแน่นอนโอ้อันนี้ตกเต็มเลย <laughs> ตกเต็มไปหมด เลยเดี๋ยวเอาเก็บ
When was the last time you ate?
ก่อน เก็บให้หมดก่อนตกเต็มพื้นเลยเนี่ยขายได้ทีเป็นสิบบาทบอกเลยมะเขือม่วงเราเนี่ยเดี๋ยวเราเอาข้างบนมาด้วยเอามาเก็บให้หมดเลยแล้วกันนะของมันเต็มหีบไปหมดเลยเนี่ย นี่มีเต็มตัวไปหมดเลยตอนนี้ผักเราเต็มตัวเลยอะโคตรเยอะเลยอะลองเอาไปขายไหมลองไปขายดูดีกว่าว่าได้ตังค์เท่าไหร่ตอนนี้เรามีสี่สิบเจ็ดเหรียญนะเดี๋ยวจะดูว่าได้ตังค์เยอะหรือเปล่าน่าสนใจแล้วเนี่ยอาชีพนี้อาชีพขายผัก <laughs> เป็นชาวสวนดีกว่าเลิกขอทานแล้วมาเป็นชาวสวนกันดีกว่านะตรงนี้มีร้าน pawn shop อยู่เราจำได้เออเราเลยมาหรือเปล่าเนี่ยเอาข้างหลังเราก็มีนี่ว่าเราผ่านไปได้ไงในตรงนี้ก็มีเนี่ยขายผักนะครับผมมีผักมา
I pay top dollar for anything of value.
ขายนะ นี่ขายไปยังอ่ะเอ้ยได้สิบเอ็ดบาทเลยนะ แปดอันได้เท่ากับสิบเอ็ดบาทเอามาเอามาขายให้หมดเลย
Bring back some cool stuff. Need some cash?
เอามาขายให้หมดเลยครับผมต้องการเงินน่ะโยนไปให้หมดเลยนี่โหได้ตังค์เยอะมากตอนนี้เรามีตังค์หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหรียญ
Show me what you
แล้วอะ
Bring back some
ขายผักนี่มันรวยอย่างนี้นี่เองนะ
cool stuff.
<laughs> ขายผักโคตรรวยเลยอะสงสัยต้องปลูกผักขายแล้วแหละขายผักรวยมากบอกเลยว่าปลูกผักขายดีกว่าเราจะมาเป็นชาวสวนชาวไร่กันดีกว่าวันนี้ปลูกผักกันดีกว่าหลังจากนี้เราก็ไม่ต้องไปขอทานแล้วเราปลูกผักขายได้แต่เมล็ดพืชเราจะหมดหรือเปล่าเนี่ยถ้าเราปลูกเยอะๆเรามีเมล็ดพืชหลายอย่างเลยนะลองปลูกให้หมดเลยแล้วกันนะลองปลูกทุกชนิดเลยอันนี้ blue flower ปลูกอย่างละสองแล้วกันนะจะดูว่าเอ้ยเอ้าเดี๋ยวล่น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 เดี๋ยวเราจะเอาอย่างอื่นมาปลูกด้วยเราจะลองปลูกทุกอย่างเลยว่าไหนมันแพงสุดนะนี่ปลูกอย่างละสองแล้วกันเฮ้ยทำไมมันเก็บยากจังเลยเนี่ยนี่เอามาปลูกทุกอย่างเลยเอ้าทำไมอันนี้ปลูกไม่ได้อะมันบอกว่าให้เราใช้กระถางต้นไม้ต้นใหญ่นะแปลว่าต้นนี้คือต้นใหญ่ใช่ไหมเนี่ยไอ้ต้นส้มเนี่ยต้นส้มคือต้นใหญ่แล้วอันนี้อ่ะอันนี้ก็ต้นใหญ่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยโอ้อันนี้ก็ต้นใหญ่เหมือนกันโอ้ต้นใหญ่ปลูกไม่ได้ด้วยนะ ไม่สามารถปลูกต้นใหญ่ได้สงสัยเราต้องทำกระถางต้นไม้ต้นใหญ่แล้วแหละเนี่ยสามต้นนี้มันคือต้นใหญ่หมดเลยนะอันนี้อะไรเนี่ย tobacco tobacco คือต้นอะไรเนี่ยปลูกได้ไหม อันนี้ก็ปลูกไม่ได้ต้อง medium โอ้โห เหมือนเราจะไม่มีต้นไม้ต้นเล็กเหลือแล้วนะมีแค่นี้เลยเดี๋ยวปลูกอันนี้ด้วยอ่ะมะเขือม่วงเนี่ยราคาโคตรแรง <laughs> ราคาโคตรแรงราคาโคตรแพงเลยครับขายโคตรดีด้วยเดี๋ยวปลูกให้หมดเลยเออเอาอันนี้มาปลูกนี่ onion นี่ใส่เข้าไปแล้วก็เหลืออีกสองต้น สองต้นปลูกอะไรดีอันนี้น่าจะปลูกได้นะมันเป็น flower เหมือนกันปลูกอันนี้แล้วกันนี่ ปลูกไปนี่โอเคเรียบร้อยรอรอมันโต รอมันโตอันนี้โตแล้วเหรออ๋อนี่ได้เมล็ดเพิ่มมานะปลูก blue flower ได้ blue flower คืนมาแล้วปลูกไปเพื่ออะไรเนี่ย ปลูก blue flower ไปเพื่ออะไรเนี่ยอันนี้ปลูกหนึ่งต้นแล้วได้เมล็ดคืนมาหกอันอะสงสัยมันจะเอาไว้ใช้ทำอย่างอื่นนะเอ้า bug raid บ้านเราเฉยเลย กดให้มาเลยมาเฮ้ยมันจะบุกบ้านนี้เราสงสัยได้เวลาทดสอบป้อมปืน <laughs> มากันให้หมดเลยแล้วว่าไอเนี้ยไอเมล็ดพืชเนี่ยมันน่าจะเอาไปใช้ทำอย่างอื่นนะไม่น่าจะให้ปลูกอย่างเดียวอะเราจำได้ว่ามันมีอย่างอื่นด้วยเนี่ยมันมีอันนี้ด้วยนะมันเป็นเหมือนเครื่องผลิตปุ๋ยให้เราอะเราสามารถเอาเมล็ดใส่เข้าไปแล้วก็จะได้ปุ๋ยกลับมานะมีสองเครื่องด้วยมีแบบเป็นอันใหญ่ด้วยอันนี้ใช้ล้อยางเหรอ เฮ้ยล้อยางก็หาไม่ยากนะเดี๋ยวไปตามหาล้อยางกันดีกว่าตามหาล้อยางมาทำที่ผลิตปุ๋ยดีกว่านี่เก็บไปก่อนเก็บไปเดี๋ยวเรารอ bug raid บ้านเราก่อนนะจะสู้ก่อน <laughs> ต้องสู้ก่อนไม่งั้นบ้านแตกแน่ถ้าเราปล่อยไว้บ้านแตกแน่ๆเลยรอก่อนเลยรอมันมามันจะมาทำลายแปลงผักเราไม่ได้หรอกนี่เก็บก่อน อันนี้ก็ได้เหมือนกันเลยนะได้เหมือนไอ้ดอกไม้อันเมื่อกี้เลยเก็บไปนี่เก็บไปให้หมดอันนี้ล่ะ onion เอาอันนี้โตช้ามากเลยอะโตโคตรช้าเลยนะอันนี้ก็โตช้าเหมือนกันนี่ได้แล้วอันนี้เก็บไปให้หมดเลย โยนเข้าไปเดี๋ยวนี้เอามาทำเป็นปุ๋ยเนี่ยไอ้พวกนี้ตอนนี้เราสามารถทำเกษตรได้แล้วแต่เมล็ดพืชมันหายากอยู่นะต้องไปหาตามนกตรงนั้นนะนกเอ้ยแป๊บนึง เสียงอะไรอะอ๋อเสียงป้อมปืนนี่ไง ป้อมปืนมันยิงแล้วเฮ้ยแป๊บนึงช่วยป้อมปืนยิงด้วยเราต้องช่วยป้อมปืนยิงด้วย ดูป้อมปืนก่อนโคตรดีเลยป้อมปืนเอ้ยไอ้พวกนั้นอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังบ้านอยู่ข้างหลังบ้านไม่เนียนนะคาก่อนคาก่อนโอเคเรียบร้อยดูหน้าบ้านด้วยโอ้ป้อมปืนยิงรัวๆเลย <laughs> โดนป้อมปืนยิงเอ้ยแป๊บนึงมาทางนี้ดิมาให้ป้อมปืนยิงหน่อย นี่ยิงรัวๆ <laughs> มาถึงบ้านเราไม่ได้หรอกโดนป้อมปืนยิงรัวๆเลย ทำไมถึกจังเลยโอเคเรียบร้อยล่วงไปแล้วป้อมปืนก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่ถ้ามีเยอะๆน่าจะดีกว่านะ มันไม่เสียอะไรด้วยนะใช้ป้อมปืนนี่คือแบบไม่ต้องใส่ลูกไม่ต้องใส่อะไรเลยป้อมปืนโคตรจะดีเอาไว้กันบ้านได้โอเคตอนนี้เราแบบวางแล้วเราสามารถไปหาของได้แล้วตอนนี้เราจะไปหาอะไรนะลืมแล้ว อ๋อเราจะไปหายางล้อยาง ไปตามหาล้อยางกันดีกว่า เราต้องการเอามาแบบสร้างที่ผลิตปุ๋ยนะ แล้วเราก็ต้องตามหาเมล็ดพืชด้วยไอเนี่ยไอพวกเนี้ยไอพวกกองนกพวกเนี้ยเดี๋ยวเราจะตามหาด้วย เราจะได้มีเมล็ดพืชมาปลูกพืชเยอะๆหน่อย จะหาล้อยางเจอหรือเปล่าในวันนี้ ตามหาล้อยางก่อนนะครับ คุยขยะให้หมดเลยนะ เพื่อเจอล้อยางอะตอนที่เราต้องการนี่มันหายากแน่นอน เอ้ยอันนี้ broken dust pan อาจจะต้องใช้นะของพวกเนี้ย ของพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเอาไปใช้สร้างของที่มันแบบแปลกๆนะแบบพวกเฟอร์นิเจอร์เลยพวกเนี้ย มันจะสามารถเอาไปใช้ได้ไอ้พวกของที่มันขายไม่ได้อะต้องการล้อยางครับหนึ่งล้ออะมีไหมในนี้มีหรือเปล่ากูได้ frame window อันนี้เก็บไปก่อน ต้องการล้อยางอะไม่ได้ต้องการอย่างอื่นเลยเฮ้ย iron pot iron pot ต้องเป็นของดีแน่เลยเอาไว้ทำอาหารหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ด้วยตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ต้องการล้อยางครับ เก้าอี้นี่ได้ใช้หรือเปล่าเนี่ยเก็บไปก่อนแล้วกันนะเผื่อได้ใช้ ล้อยางตามหายากแน่เลยรู้สึกว่าตามหายากแน่ๆถ้าเราต้องการเนี่ย โปรตีนนี่เราเจอโคตรบ่อยเลยนะล้อยางเนี่ย หาก่อน ในนี้ไม่มีอ่ะเก็บก่อน ตามหาล้อยางกันตาเหลือกแน่นอนวันนี้ อันนี้ไม่ได้ใช้แต่ก็เก็บไปก่อนแล้วกันนะ มันมีล้อยางที่แบบว่าไม่ต้องคุยไหมแบบวางอยู่แล้วอาจจะมีก็ได้นะ มีล้อยางไหมในนี้ ไม่น่ามีนะในถังเด็กๆอะไม่น่ามีล้อยางหรอก ไม่น่ามี อันนี้อะไรอะอุ้ยเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์เสียแล้วแต่กินไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> กินประทังชีวิตสักหน่อยโอเค ตามหาล้อยางกันก่อน ตรงนี้น่าจะมีนะเนี่ย เอ้ยนี่ไงล้อยางเจอแล้ว เจอล้อยางแล้วนี่มันวางไว้อยู่ตรงนี้เลย เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บล้อยางก่อนเอาไปสร้างของได้ เก็บไปนี่โอเค ตรงนี้มีถังขยะด้วยเดี๋ยวเปิดก่อนเฮ้ยมีถังแก๊สเก็บก่อน ถังแก๊สนี่เอาไว้ใช้ไอ้นี่ได้หรือเปล่าเนี่ยทำกับข้าวอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะ เออจริงๆเราก็สามารถสร้างไอ้ที่ทำกับข้าวได้นะ เราจะได้ไม่ต้องไปหาข้าวกินเองทำกับข้าวกินเลยไง เราอาจจะแบบทำกับข้าวได้นะไหนๆก็มีผักแล้ว เห็นนี้เก็บของก่อน ตรงนี้อ่ะเว้ยนี้มีนม ไม่ใช่นมเป็นน้ำผลไม้ เรียกเป็นนมเฉยเลยเรา ตรงนี้ฝาถังขยะก็เก็บด้วย เอาของเต็มแล้ว เราเรากินน้ำไปแล้วกัน อ่ะกินเข้าไปโอเคอุ้ยของต่อ มีของไหมครับ อันนี้ตะกร้า ตะกร้าใช่ไหมอะไม่รู้เหมือนกันว่าใช้หรือเปล่าอ่ะ โอเค พอแค่นี้ก่อนก็ได้มั้ง ไปหาไอ้นี่ดีกว่า ไปหาเมล็ดพืชอ่ะ เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านก่อนไปเก็บของก่อนของเต็มลืมไป ลืมไปว่าของเต็มถ้าเราไปตามหาเมล็ดพืชนี่คือแบบว่าเก็บไม่ได้แน่นอนของเต็มตัว กลับบ้านไปรีไซเคิลของทิ้งด้วย นี่เลี้ยวเข้าบ้าน เลี้ยวเข้าบ้าน เอาของที่รีไซเคิลออกมาก่อนนี่พวก window เนี่ยเอาออกมาก่อน เอามารีไซเคิลให้หมดเลย อันนี้อ่ะ เออเราเอาเพื่อนเข้าบ้านก่อนดีกว่านะ จะได้แบบเก็บของง่ายๆหน่อย เพื่อนเข้าบ้านก่อน นายนี้แบบว่าเข้าบ้านไม่เป็นเลยเนี่ย ไม่เคยเข้าบ้านเองได้เลย เดี๋ยวพวกนี้เราวางไว้ข้างนอกก่อนแล้วกันนะ วางวางไว้ เออกดผิด กดเตะไปเฉยเลย อ่ะโยนไว้ก่อน โยนไปไว้ตรงนั้นก่อนนะครับ กองกองไว้ก่อน เดี๋ยวได้ใช้แน่นอนนี่ แล้วก็เอาของรีไซเคิลออกมารีไซเคิลให้หมดเลย เอ้า อันนี้ อ๋อ ต้องเอาอันนี้ออกก่อน นี่ โอเค แล้วก็รีไซเคิลก่อน รีไซเคิลของให้หมดตัวเราจะได้โล่งๆนะ ไอกระทะนี่มันต้องใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ ยังไม่ต้องรีไซเคิลอะเก็บไว้ก่อนนี่เป็นหม้อต้มอะอันนี้ด้วยถังแก๊สก็ไม่รู้ว่าจะใช้หรือเปล่าเหมือนกัน เพื่อต้องใช้ในการทำกับข้าวไง ที่เหลือเราก็รีไซเคิลไปโอเค แล้วก็ตอนนี้เราไปสร้างที่นี้ดีกว่าที่ผลิตปุ๋ย สร้างที่ผลิตปุ๋ยกันดีกว่าแบบใหญ่ เอ้าทำไมไม่ได้ อ๋อ มันต้องเอาของออกมาปะเอาของมาไว้ในรถเข็นเรา นี่ใส่เข้าไปโอเค วางไว้นี่แล้วกันนะ เออ วางเฉียงๆหน่อย นี่ วางอย่างนี้แล้วกัน มันคือให้เราใส่นี่ไปใช่ไหมเมล็ดพืชอ่ะ เดี๋ยวลองเอาเมล็ดพืชไปใส่แล้วกันนะ อันนี้ อ่ะ ใส่เข้าไปปะ ใส่เข้าไปแล้ว อ๋อ นี่ไง มี มีนกบินมาก่อนนะ คือขี้นกมันทำอาหารหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ทำอาหาร ขี้นกมันผลิตปุ๋ยให้ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ นี่ไง ได้ปุ๋ยมาแล้ว เอ้า ได้อันเดียวเองอะมันเหมือนกันปะทำไมมันชื่อสีเขียวอะปุ๋ยอันนี้อะเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย เหมือนกันหรือเปล่า อ๋อ เหมือนกันนะ แล้วมันได้น้อยจังอะทำไมได้อันเดียวเองครับ สร้างมาตั้งอันใหญ่ได้อันเดียวเอง ลองสร้างต่อดิ ทำไมได้อันเดียวก็ไม่รู้อะนี่เราสร้างแบบว่ามันอันใหญ่แล้วนะ มันมีสองแบบนะ มันมีอันเล็กกับอันใหญ่อะอันนี้คืออันเล็กแล้วอันนี้คืออันใหญ่ แต่ทำไมอันใหญ่มันได้อันเดียวเองเนี่ยโหได้อันเดียวเองนะ สงสัยเป็นเมล็ดพืชนี้หรือเปล่า แบบว่านกมันไม่ค่อยชอบกินหรือเปล่า มันเลยให้ให้ขี้น้อยอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ เก็บไปก่อน ตอนนี้เราเก็บผักก่อน onion อันนี้ อันนี้ก็ได้แปดอันเหมือนกันนะเนี่ย เออ เก็บ เก็บเข้าหีบไป เอ้า ไปแล้ว <laughs> มันบินไปกับหีบแล้วเนี่ย ลืมไปว่าเราต้องเก็บหีบนี้ แล้วว่าเราต้องสร้างหีบเพิ่มแล้วนะ ต้องสร้างหีบที่มันเอาไว้เก็บผักโดยเฉพาะอะเราแบบว่าหีบเต็มเร็วมาก อันนี้ขายได้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ขายได้ถูกจัง ศูนย์จุดสี่ เองนะ เราต้องปลูกไอ้มะเขือม่วงเนี่ย อันเนี้ยโคตรแพงเลยมะเขือม่วงโคตรแพง บอกเลยว่าแพงมาก ราคาดีมาก เดี๋ยวเราสร้างหีบเพิ่มก่อน สร้างอีกสักหีบสองหีบอ่ะ เอามาใช้เก็บพวกพืชของเรานะ สร้างหีบไว้ตรงนี้ นี่ติดกันไปเลย โอเค นี่โอเคเรียบร้อย แล้วก็เก็บพืชเข้าไป เก็บไปให้หมด มะเขือม่วงเนี่ยราคาดีมาก โยนเก็บเข้าไปนี่ แล้วก็เอาจากหีบนี้มาด้วย โยนเข้าไปให้หมด นี่ เอ้า โยนเข้ายากจังเลยเนี่ย นี่ผมจอแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยจอแล้วนะ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็มีอีก ใส่เข้าไป เอ้า ใส่ยากจังเลยเนี่ย ทำไมมันใส่ยากจัง เดี๋ยวเราทำที่ปรุงอาหารไหม ทำที่ปรุงอาหารกันดีกว่านะ มันมีที่ทำอาหารอยู่นี่ cooking มีสองแบบด้วยนะ มีแบบอันนี้น่าจะดีกว่า เป็น cooking station อันนี้เป็นหม้อเฉยๆ cooking station ต้องใช้อลูมิเนียมด้วย แล้วก็ใช้ตะปูสี่ตัว โอเค น่าจะสร้างได้ของเราน่าจะพออยู่นะ สร้างมาให้หมดเลย ตะปูนี่ไม่ต้องห่วง เรามีแบบมีเหล็กเยอะมาก เอาเหล็กหมด <laughs> เหล็กหมดเฉยเลยแป๊บนึง เหล็กอยู่ในบ้านเยอะ หลบหน่อยเพื่อน นี่ มีเหล็กอยู่ในนี้เยอะ เราจำได้ นี่ เอามาใส่อุ้ยแต่เหล็กเราเริ่มน้อยแล้วนะ เหล็กเราเริ่มเหลือน้อยเพราะเราใช้เยอะมากเลยอะโอ้โห เหลือแค่นี้เองอะเหล็กเราเหลือน้อยจัง เหลือน้อยแล้วครับ เหล็กใกล้จะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวสร้างตะปูก่อนสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แล้วก็อันนี้สองอัน ปึ๊บปึ๊บ โอเค เรียบร้อย เราสามารถสร้างที่ทำอาหารได้แล้วตอนนี้ นี่ อันนี้ cooking station ทำอาหารกันดีกว่า วางไว้นี่แล้วกันนะ ตรงนี้ อ่ะ ใช้ไงอ่ะอ๋อนี่ทำอาหารได้เลยโอ้ต้องไปหาส่วนผสมมาอีกนะหาขนมปังหาอะไรพวกเนี้ยไอ้แต่อันนี้ทำได้อันนี้เป็นวีแกนเป็นแบบพวกผักที่มันเป็นมังสวิรัตินะอันนี้ทำง่ายอยู่แต่มันต้องเป็นมะเขือม่วงที่ถูกย่างแล้วอะแล้วมันจะย่างยังไงอะหรือว่าเราต้องสร้างเตา hot pot ด้วยอะเออเตา hot pot อันเนี้ยน่าจะใช่นะน่าจะเอาไว้ใช้ทอดอาหารได้นะเตา hot pot อะ นี่อันนี้ วางไว้ข้างกันเลยนี่โอเคเรียบร้อยมันบอกให้เราใส่ผลไม้ที่มันเป็นผลไม้สดเข้าไปแล้วก็จุดไฟใช่ไหมใส่เข้าไป เอ้าใส่ไงอ่ะอ๋อมันบอกว่าต้องใส่ไม้ก่อนโยนลงมาหล่นเลย <laughs> หล่นพื้นเลยโยนขึ้นไปข้างบนก่อนนี่โยนขึ้นไปโอเคเอาไม้มาใส่ก่อนนี่โอเค แล้วก็ผลเอ้า หายไปไหนอ๋อนี่โอ้โหหล่นไอ้มะเขือม่วงเราทะลุลงมาได้ไงเนี่ยอ่ะเอามาใส่ก่อน โอเคนี่ได้แล้ว ทอดครับทอดกินทอดมะเขือม่วงกิน รอนานไหมเนี่ย ดูเหมือนว่าจะรอนานเหมือนกันนะเนี่ยโอเคไม่นานไม่นานไม่นานมากนี่ได้มาแล้วมะเขือม่วงแบบย่างแล้วมันกินได้อาหารเยอะหรือเปล่าลองเก็บเข้าไปในรถเข็นก่อน ขอดูหน่อยนะครับเพื่อนมันกินเพิ่มหกสิบห้าเปอร์เนี่ยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะโอเคของดีนะเนี่ยแล้วมีของดีเต็มเลยรู้สึกว่าไอ้ถังแก๊สกับไอ้พวกนี้มันไม่ได้ใช้นะเอามาย่อยให้หมดเลยแล้วกันนะ นี่ย่อยของให้หมดเลยไอ้กระทะนี่ก็ไม่ได้ใช้เนี่ยเรามีหม้อ hot pot แล้วเอา bug raid บ้านเราอีกแล้วมาเลยมามาให้หมดเอ้า ไปบุกบ้านอะไรเราเนี่ยบุกบ้านเก่าเราเฉยเลยอดใช้ป้อมปืนเลยครับแต่ไม่เป็นไรเราได้ใช้รอบหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวเรารีไซเคิลของก่อนนี่อ่ะแล้วปล่อยให้พวก bug raid บ้านไปเลยนะเราไม่มีของอยู่แล้วบ้านหลังนั้นอ่ะอันนี้เก็บไปโอเคเรียบร้อย เต็มครับของเนี่ยเต็ม <laughs> ของเต็มตัวไปหมดเลยเดี๋ยวเราเก็บพวกเมล็ดพืชไว้ด้านบนก่อนนะเก็บไปให้หมดโอเคนี่เรียบร้อยแล้วเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองสร้างกระถางต้นไม้แบบอื่นดูด้วยนะแบบที่มันเป็นอันใหญ่อะต้องใช้อลูมิเนียมกับ copper ไปด้วย medium ก็ต้องใช้อลูมิเนียมเหมือนกันอ่ะ อันนี้ใช้ copper โอเคเดี๋ยวเราค่อยทำแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยทำตอนนี้เราแบบเก็บของให้เรียบร้อยก่อนของเราเต็มตัวมากเดี๋ยวเอาพวกผักไปขายก่อนก็ได้มั้งมันจะได้แบบว่าไม่รกตัวนะเดี๋ยวเก็บพวกเหล็กไปด้วยอันนี้เก็บไปก่อนยังไม่ได้ใช้ แล้วก็พวกไม้ก็เก็บไปด้วย พวกไม้ก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันนี่เก็บไปโอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราผักไปขายกันดีกว่านะนี่เอามาขายให้หมดถ้ามันโดนเผาแล้วมันจะราคาลดลงด้วยนะไอ้ผักพวกเนี้ยเผาแค่ตอนเอาไว้กินเท่านั้นแหละโอเคไปขายกันดีกว่าตอนนี้ซิ่งรถหลบนะครับพอดีว่าผมจะไปขายผักนะ นี่เอาผักมาขายก่อนเดี๋ยวเราว่าเราเก็บอันนี้ไว้ชุดหนึ่งนะเก็บไว้เพื่อทำอาหารอ่ะอันนี้ขายโยนเข้าไปได้เท่าไหร่อ่ะได้สี่สิบเนี่ยอู้เงินรวยบอกเลยว่ารวยครับเรารวยแบบว่ารวยแบบไม่ต้องไปขอทานอีกแล้วนะปลูกผักขายก็รวยได้เราลองทำอาหารดูไหมมีอะไรให้เราทำบ้างอ่ะมีอันที่ทำง่ายๆไหมเนี่ยรู้สึกอันนี้ง่ายสุดแล้วนะใช้ onion ที่มันเผากับ cucumber ที่เผาแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาเผาให้หมดเลยมีไหมเนี่ยเออแป๊บหนึ่งเรามี cucumber หรือเปล่าอ่ะรู้สึกว่าจะมีอยู่นะมีไหมเอ้าไม่มีแล้วอ่ะ เราไม่มี cucumber แล้วไอ้แตงกวาแตงกวาดูเหมือนว่าจะไม่มีแล้วนะเราปลูกไปหมดแล้วอะ โอ้ไม่มีจริงด้วยปลูกขายไปหมดแล้วอะ <laughs> ไม่เป็นไรค่อยทำแล้วกันนะค่อยทำทีหลังอันนี้เรากินไปเลยแล้วกันนี่โอเคเรียบร้อยอาหารเต็มโอเคตอนนี้เรามาเผาเหล็กกันดีกว่านะเราจะมาสร้างที่ปลูกผักอันใหญ่กันดีกว่าใช้อลูมิเนียมสองอันแล้วก็ copper สามแล้วมีกี่อันเนี่ย copper กับอลูมิเนียมเนี่ยอลูมิเนียมมีสาม copper มีสี่โอเคเผาอีกไม่เยอะครับเผาให้หมดเลยแล้วกัน นี่เอาไม้มาใส่ก่อน นี่ใส่เข้าไปปุ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะจุดไฟเผา มาเผาหน่อย เผาแร่หน่อยนะครับ นี่โอเคเรียบร้อย แต่บ้านเรามืดมากเลยอะเปิดไฟหน่อย นี่เปิดอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอเคเปิดแล้ว สว่างไหมเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยสว่างเลยบ้านเราเนี่ย เดี๋ยวเรารอเผาเหล็กกับอลูมิเนียมให้เสร็จก่อนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เหล็กดิ copper copper หมายถึง copper นี่โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วอันหนึ่ง เอาไปเก็บไว้ในกล่องเพื่อนเรา รถเข็นรถเข็น โอเค copper ก็ได้แล้ว ใส่เข้าไปก่อน ใส่เข้าไปนี่ อ่ะ ตอนนี้เราสร้างได้แล้วแหละ เฮ้ย เอ้า bug เดดฟิลโอเคไม่เป็นไรหรอก บ้านนั้นมันไม่มีอะไรนะ ไม่เป็นไรหรอก โอเค ตอนนี้เราก็มาสร้างอลูมิเนียมกัน สองอัน copper สามถูกไหมเนี่ย โอเคถูกแล้วนะ เราก็ต้องใช้ไม้หกกับตะปูสองตัว เราสร้างได้อันหนึ่งนะ สร้างได้แค่อันเดียว สร้างได้แค่อันเดียวเท่านั้น นี่ อันนี้ เอาวางไว้ไหนดี เออ วางไว้นี่แล้วกัน นี่ตรงกลางเลย ให้ต้นเดียวเดียวๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองเอามาปลูกก่อน เรามีเมล็ดแอปเปิลอยู่ อันนี้ อ่ะ เรามาปลูกก่อน ปลูกเข้าไป ลองใส่ปุ๋ยให้มันโตเลย โอเค เรียบร้อย โตแล้วใช่ไหม แล้วเก็บเหรอ อ๋อ นี่มันให้เรื่อยๆนะ ปลูกแค่ต้นเดียว เอ้า แป๊บหนึ่ง ปุ๋ยเราหายไปไหนแล้วหล่นไปเหรอ เอาปุ๋ยหาย อยู่นี่ป่ะ อ๋อ นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว เจอปุ๋ยแล้ว นี่หล่นอยู่นี่นี่เอง ทำไมของมันทะลุลงมาได้อะไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ย โยนปุ๊บมันทะลุเลยอะเอารอบนี้หายจริงปะเนี่ย ไม่นะปุ๋ยหาย เฮ้ยอันนี้ scrap scrap อยู่นี่ได้ไงยี่สิบอันเนี่ย แป๊บหนึ่งต้องงมของก่อน งมหาปุ๋ยก่อนปุ๋ยหายไปเฉยเลยอะ เฮ้ยปุ๋ยหายจริงนะเนี่ย ปุ๋ยอยู่นี่หรือเปล่าอะ ข้างล่างไม่มีด้วยอะ ไม่นะปุ๋ยตั้งเยอะ โอ้โหเสียดายนะเนี่ย ปุ๋ยหายไปหมดเลยอ่ะ ปุ๋ยอยู่ไหนอะอยู่ใต้เตียงหรือเปล่า อ๋อนี่เจอแล้ว เจอปุ๋ยแล้วอยู่นี่นี่เอง โอเคเก็บก่อน ของมันทะลุลงมาได้อะเดี๋ยวเราสร้างมาอีกสักอันไหม สร้างไอ้ต้นเนี้ยใหญ่ๆอีกอะสร้างมาเยอะๆเลยก็ได้มั้ง เนี่ยมันใช้เยอะอะเดี๋ยวเราเผาแร่กันดีกว่า เผาแล้วก็มาทำต้นใหญ่กันดีกว่านะ เผามาเยอะๆเลย เราจะมาทำต้นใหญ่เยอะๆไง เดี๋ยวเราเผากันก่อนแล้วกันนะ
Two thousand years later.
โอเค ตอนนี้เราเผาของใกล้ครบแล้วนะ เราเผาใช้เวลานานมากเลย <laughs> ใช้เวลาโคตรนานเลยเนี่ย โอเคได้มาแล้วนี่เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บเข้าไปนี่ได้มาเยอะเลย โอ้แบบว่าเต็มตัว เหล็กแล้วนี่เต็มตัวเลย เดี๋ยวเอาไปสร้างก่อน เราต้องสร้างให้มันเป็นท่อแล้วก็เป็นแผ่นนะ สร้างไปให้หมดปึ๊บ โอเคหมดแล้ว <laughs> หมดทุกอันแล้ว โอเค ตอนนี้เราไปสร้างของดีกว่า เราจะมาสร้างต้นไม้กันดีกว่า นี่มันโตขึ้นมาเองด้วยนะ มันโตขึ้นมาเองอีกแล้วเนี่ยแอปเปิลเนี่ย ของดีแน่นอนของพวกนี้ มันโตขึ้นแบบว่าเราไม่ต้องไปหาเมล็ดเพิ่มนะ ของโคตรจะดีเลย แล้วก็อันนี้อ่ะ เอ้าเราขาดอะไรอะเราขาดไม้ อ๋อมันต้องใช้ไม้ด้วยนะ ใช้ไม้กับเซรามิกด้วย โอ้โห ของของเราจะพอไหมเนี่ย <laughs> ไม้เราพอหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไม้เราพอไหมเนี่ย ไม้เรามีสามอันเองอะ ไม้หมดแล้วเหรอ เอออันนี้มีสิบเก้า ไม้ไม้พอไหมเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่พอนะไม้เราเนี่ยรู้สึกว่าไม้แค่นี้น่าจะไม่พอนะเดี๋ยวเราต้องไปหาซื้อไม้ที่ตัวตลกก่อนเดี๋ยวไปซื้อไม้กันดีกว่าไม้น่าจะไม่พอเราไปซื้อของกันดีกว่าเรามีตังค์เยอะอยู่แล้วเรากลายเป็นชาวสวนแล้วไงตอนนี้บอกเลยว่ามีตังค์เยอะแน่นอนเดี๋ยวเราติ๊กจุดก่อนไปหาตัวตลกตรงนี้นะครับนี่โอเคถ้าเราเจอนกระหว่างทางเราก็จะเก็บนกไปด้วยนะจะเอาเมล็ดด้วยไงต้องหาเมล็ดด้วยเอาไปปลูกพืชได้ เดี๋ยวเอ้ยนี่มีนกมีนกเห็นนกอยู่นะไม่เนียนไม่เนียน <laughs> ไล่เก็บไล่เก็บให้หมดเลยนกเนี่ยต้องการครับต้องการเมล็ดพืชเอาไปขายเอาไปปลูกแล้วก็ไปขายไงของดีมากเพราะว่ามันได้เงินเยอะมากเลยนะรวยบอกเลยว่าวันนี้เราจะรวยกันแล้วไปก่อนตอนนี้เราไปซื้อของก่อน เฮ้ยนกแป๊บหนึ่งแวะก่อนเจอนกอีกแล้วโอเคตอนนี้ได้นกมาเยอะเลยแล้วเนี่ยแล้วก็ตอนนี้เราถึงแล้วด้วยเอ้ยเจอนกอีกแล้วนกบินลงมาตลอดเลยเนี่ยโอเคได้มาแล้วได้เมล็ดพืชมาเยอะเลยเดี๋ยวเราจะซื้อนี่ก่อนซื้อไม้ที่เราเต็มไว้เนี่ยโอเคยังว่างอยู่นะมีที่ว่างอยู่ ซื้อไม้มาเยอะๆเลยครับเออสักสี่สิบโอเคไปกลับบ้านก่อนบ๊ายบายนะครับเราเจอกันใหม่ <laughs> มาซื้อของเรื่อยๆเราจะมาซื้อของเรื่อยๆนะครับไปเรากลับบ้านดีกว่าไปสร้างที่ปลูกพืชต่อเอ้ยนกนกนกบินมาอีกแล้วโอเคเก็บเจอนกที่ต้องเก็บก่อนเลยนะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีนกตรงนี้มีนกเลี้ยวเลี้ยวครับดิฟรถดิฟรถนี่โอเคถึงแล้วไปไปไปต่อไปต่อเจอนกเราก็เก็บระหว่างทางไปด้วยเอ้ยนี่โอ้โหนกบินลงมาหาเราตลอดเลยเนี่ยเก็บเก็บระหว่างทางไปด้วยโอ้โหรถแรงรถแรง <laughs> ระวังด้วยนะครับรถชนนะรถชนนะรถที่นี่มันแรงระวังด้วยที่นี่รถแรงมากเอ้ยตรงนี้นกนกที่มันมาตลอดเลยนะเนี่ยบินลงมาตลอดเลยเอ้ยหลบหน่อยเอ้ยของเราเต็มนี่ว่าของเราเต็มแล้วนะเนี่ยมันเก็บไอ้เมล็ดพืชไม่ได้แล้วนะงั้นเรากลับบ้านดีกว่าไม่เก็บแล้วของเราเต็มแล้วกลับดีกว่ากลับบ้านดีกว่าหลบหน่อยครับหลบหน่อยนี่กลับทางนี้เลยโอเคถึงแล้ว ตอนนี้ของเต็ม <laughs> ต้องเก็บของกันนะเดี๋ยวเราเคลียร์ของกันนะขึ้นไปเก็บพวกเมล็ดพืชก่อนเก็บเมล็ดพืชให้หมดเลยอันนี้เก็บไปส้มนี่เก็บไป โอเคของโล่งแล้วเดี๋ยวเรามาสร้างกันดีกว่าเดี๋ยวเราวางเรียงๆให้มันติดๆกันหน่อยนะวางไว้ตรงนี้อ่ะโอเคแล้วเราก็เดินขวาไปเรื่อยๆปึ๊บโอเคเรียบร้อยหมดพอดีปะเนี่ยหมดพอดีหรือเปล่ารู้สึกเหมือนมันหมดพอดีเลยหมดพอดีใช่ไหมเนี่ยโอเคหมดพอดีเป๊ะโอ้คำนวณมาเป๊ะมากดูสวนเหมือนกันนะปลูกเป็นแปลงผักเลยอะเดี๋ยวเรามาปลูกอันต้นกลางด้วยต้นกลางเราก็ปลูกได้เหมือนกันนะตอนนี้เรามีของพร้อมเออแต่น็อตน็อตเราหมดไม่ใช่น็อตตะปูสิเรียกน็อตอีกแล้วเรียกผิดตลอดเลยอ่ะสร้างมาก่อนสร้างมาให้หมดเลยแล้วกันโอเคเราจะไปวางต้นกลางด้วยจะปลูกให้หมดเลยวันนี้เดี๋ยวเราวางต้นกลางไว้ตรงนี้แล้วกันนี่ตรงนี้ อ่ะเราก็วางเรียงไปเลยพอไหมเนี่ยต้นกลางอ่ะวางรัวๆไปนี่อย่างนี้เอาหมดแล้ว ต้นกลางวางได้นิดเดียวเองหมดแล้ว <laughs> ของเราหมดแล้วอ่ะโอเคต้นกลางนี้มันปลูกอะไรได้หรือเปล่า มันปลูกเห็ดแน่เลยนะไอ้พวกเห็ดเนี้ยเห็ดม่วงๆน่าจะเอาไว้ปลูกกับต้นกลางอ่ะเดี๋ยวลองใส่ก่อน อ๋อนี่ไงโอเคจริงด้วยใช่จริงด้วยเอาไว้ปลูกเห็ดนี่เองนะแล้วก็มีเห็ดอีกแบบหนึ่งด้วยเราอ่ะ นี่เรามีเห็ดอันนี้ด้วยเห็ดอีกแบบหนึ่งปลูกได้ไหมโอเคนี่ก็ปลูกได้เหมือนกันเอ้ยไอหีบด้านขวานี่มันบั๊กนะเนี่ยไอรูปหีบด้านขวาเนี่ยมันบั๊กตลอดเลย <laughs> บั๊กโคตรบ่อยเลยโอเคไม่เป็นไรหรอกมั้งมันมันหายไหมเนี่ยเฮ้ยมันไม่ยอมหายด้วยอะโอเคออกเขาใหม่แล้วหายเลย <laughs> เมื่อกี้มันบั๊กนิดหน่อยนะอันนี้ยังไม่โตเลยแต่น่าจะโตนานอยู่นะเดี๋ยวเรามาปลูกต้นใหญ่กันดีกว่ามันมีทั้งหมดกี่อันเนี่ยมีสามมีหกมีเจ็ด เฮ้ยเอ้าบั๊ก raid บ้านอีกแล้วมาเลยมาเลยเอ้ามันบุกบ้านนู้นเราอีกแล้วอะไม่ยอมบุกบ้านนี้เราเลยนะ เดี๋ยวอันนี้เราปลูกให้มันแบบว่าให้มันเท่าๆกันหน่อยแอปเปิลสองนี่แอปเปิลไว้สองแล้วกันไปเก็บแล้วเราก็จะปลูกส้มสองด้วย ส้มสองต้นนี่โอเคแล้วก็อีกอันเป็นในนี้แล้วกันนะอีกอันจะเป็นอันนี้เป็นเพลียเป็นเพลียแพรหรือเปล่าลูกแพรแม่เรียกเพลียเฉยเลยนี่ลูกแพรลูกแพรวางไว้นี่อ่ะสามอันโอเคเรียบร้อยได้ต้นใหญ่แล้วต้นเล็กก็ได้ต้นใหญ่ก็ได้ต้นกลางก็มีครับมีทุกอย่างเลยเราเนี่ยเดี๋ยวเรามาปลูกต้นเล็กกันด้วยดีกว่านะต้นเล็กมันต้องหาเมล็ดมาเรื่อยๆอ่ะไม่งั้นมันหมดนะต้นเล็กเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ flower ใบ clover เหรอ มันคือใบ clover สี่แฉกนะอันเนี้ยมันสามารถปลูกได้ต้นกลางเท่านั้นรู้สึกว่าต้นกลางเนี่ยมันจะเป็นไอ้พวกไอ้พวกเมล็ดพืชที่มันเป็นแบบว่าเอาไว้ทำยานะไอ้ที่มันปลูกต้นกลางได้เนี่ยอันเนี้ยเอาไว้ทำยานะใบ clover สี่แฉกอ่ะอันนี้ blue flower ปลูก blue flower แล้วกันนี่ปลูกให้สวยๆหน่อย สี่ไปเลยนี่โอเคแล้วก็ปลูกต้นชม ไปแล้ว <laughs> ลอยไปแล้วก็ลอยไปแล้วนี่ปลูกอันนี้ด้วยสี่อันนี่โอเคสวยงามครับแล้วก็เดี๋ยวลงไปเก็บก่อนเดี๋ยวหายถ้าไม่เก็บเดี๋ยวหายมีตั้งยี่สิบหกอันเนี่ยเอาขึ้นไปเก็บด้านบนก่อนนี่โยนเข้าไปอันนี้โตอย่างเนี่ยใช้เวลาโตนานมากเลยไอ้ต้นเนี่ยเห็ดมันน่าจะขายไม่แพงนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะน่าจะขายไม่ค่อยแพง แล้วก็พวกแอปเปิลนี่ด้วยเออเราใส่ปุ๋ยให้หมดเลยก็ได้มั้งพวกแอปเปิลอ่ะใส่ให้หมดเลยนะมันจะได้แบบว่าโตเร็วๆ ใส่เข้าไปใส่ปุ๋ยโตเร็วๆหน่อย โตกันไวๆหน่อยครับนี่ใส่ไปให้หมดนี่ได้มาแล้วแปดอันเก็บเก็บเขาฮีไปไม่รู้ว่าขายได้เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลองขายกันดูไหมขายพวกเนี้ยขายให้หมดอ่ะจะเอาไปขายให้หมดเลยเนี่ยพวกนี้ขายให้หมดไอ้พวกชื่อม่วงๆนี่เราเก็บไว้ก่อนก็ได้มั้งมันน่าจะเอาไว้ใช้ทำยาได้นะน่าจะใช้ทำยาได้ส่วนอันไหนที่ไม่ใช่สีม่วงเราจะเก็บไปให้หมดเก็บไปขายให้หมดอันนี้เก็บไปขายด้วยเอาผลไม้ไปขายกันดีกว่ามันน่าจะเดินขายให้กับคนได้มันจะดีมากบอกเลยว่าสนุกมากแน่นอนถ้าเดินขายให้กับคนได้อะ อันนี้ใส่เข้าไป
I pay top dollar for anything of value.
ได้เท่าไหร่อ่ะอันเนี้ย โอ้ได้สองบาทเองเหรอโคตรถูกเลยอ่ะ
Drop by.
มันขายได้ ศูนย์จุดสาม เองนะอันนี้ ศูนย์จุดสามเก้า ส้มอ่ะส้มก็ถูกเหมือนกันลูกแพรแพงสุดแล้วนะ
You're visiting Bumbo
ลูกแพรคือแพงสุด แล้วอ่ะใส่เข้าไปขายหมด
or yourself. Drop
นั่นแหละอ่ะขายให้หมดเลยโยนขายไปโอเคได้เท่าไหร่อ่ะยี่สิบห้าบาทเองอ่ะรู้สึก
by every now and then. Need some cash going.
ว่าต้นแอปเปิลมันไม่ค่อยแพงนะไอ้พวกต้นเล็กมันจะขายแพงกว่าเยอะเลยนะไอ้ต้นใหญ่มันแบบว่ามันเก็บได้เรื่อยๆไงมันก็เลยขายไม่ค่อยแพงอ่ะกลับมาบ้านดีกว่ามันดูต้นไม้ในโตอย่าง
Bring back some cool stuff.
ต้นทาโก้เราอ่ะยังไม่โตเลยอ่ะอุ้ยต้นเห็ดได้แล้ว นี่รอให้มันโตให้หมดก่อน อันนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวใส่ปุ๋ยเลยไหมใส่ปุ๋ยให้หมดเลยดีกว่าใส่ให้หมดนี่ใส่ให้มันโตไปเลยโตหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยอันนี้น่าจะโตหมดแล้วนะโอเคโตหมดแล้วเท่านี้เราก็ไม่ต้องไปหาอาหารแล้วนะเราสามารถเก็บโพในกินได้เลยเนี่ยมันเพิ่มอาหารเยอะอยู่เหมือนกันนะรู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันไม่ต้องไปหาอาหารกินเองแล้วก็ไม่ต้องไปขอเงินใครแล้วด้วยเพราะว่าเราสามารถขายได้แล้วเราเป็นชาวสวนแล้วเลิกเป็นคนไร้บ้านแล้วก็เป็นชาวสวนกันดีกว่าขอดูอาหารที่ทำได้หน่อยดิเอ้ยอันนี้ทำได้เนี่ย fruit salad อะเก็บมาจากต้นแล้วก็ทำเลยนะนี่เก็บมาทำเลยเก็บมาทำเลย เออมีที่ให้ทำไหมเนี่ยเออเก็บไว้ในหีบก่อนเก็บมาทำเลยนะครับเก็บอย่างละอันนี่เก็บมานี่เดี๋ยวเราเอาเก็บเข้ารถเข็นด้วยเราจะมาทำอาหารกันทำ fruit salad กินกันดีกว่าอันนี้ทำได้เลยป่ะ เออมันทำแล้วใช่ไหมเนี่ยอ๋อมันบอกว่าอยู่ในกระเป๋าเรานะอยู่ในกระเป๋าเราอยู่ในรถเข็นใช่ไหมเนี่ย ในรถเข็น fruit salad อ๋อนี่ไง fruit salad เพิ่มอาหารเพิ่มน้ำเพิ่มเลือดด้วยนี่มันคือแบบอาหารรักสุขภาพเลยนะเนี่ย <laughs> ของรักสุขภาพมาก อาหารรักสุขภาพเนี่ยเราไม่ต้องไปหาอาหารกินแล้วนะกินอันนี้เอาก็ได้เนี่ย fruit salad เนี่ยโอ้โหแบบเราแบบสบายแล้วตอนนี้เราไม่ต้องไปหาเงินแล้วโอเคคิดว่าเดี๋ยว part นี้เราพอไปแค่นี้ก่อนดีกว่านะค่อยมาต่อกัน part หน้าดีกว่าสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปนะครับบ๊ายบาย